เราทุกคนล้วนเชื่อมต่อกันผ่านร่างอันศักดิ์สิทธิ์ เพียงผู้นั้นยอมรับของขวัญอันศักดิ์สิทธิ์
พระเจ้า
อย่างเธอคนนั้น
ควบคุมอารมณ์ด้วย
ฉันถือวิสาสะเตรียมความบันเทิงเอาไว้ให้แก
อ๋อความบันเทิงนั่นเหรอ
เพื่อไม่ให้เสียเวลา อัศวินผู้กล้าปกป้องเจ้าหญิงโฉมงาม <laughs>
เดี๋ยวรถให้ถูกๆเลยนะเอาไหม ลงเร็ว มาเป็นอย่างนี้ตลอดเลยไหมเนี่ย ชวนเราได้แค่ปากแล้วมายิงปืนดีกว่าไหม ฮ่า ไม่ได้เจอกันตั้งนาน พันตัวนี้เขาเซอร์ ทำไมกัน แกช่วยเธอไม่ได้ และแกช่วยใครไม่ได้เลยแอชลีย์
จะเกิดอะไรขึ้นกับฉัน
เธอต้องก้าวไปข้างหน้า เราจะผ่านมัน ไปด้วยกัน
ขอบคุณ
อ่ะเฮ้ยมาเลยพระรามเราจะไปช่วยนางสีดากันเดี๋ยวก็ทิมตัวเองหรอกเอามา เฮ้ย โทษทีรถติดเฮลิคอปเตอร์จู่โจมจากคาร์ดิแกน ฮ่าฮ่าสนุกดีนะเนี่ย ข้างหน้าเราก็เล่นใช่ไหมเนี่ยฮ่า
อ่าใช่เวลานั้นมาถึงแล้ว
อย่างที่ฉันบอกนะ เฮ้ย อืม ฉันจะพาเธอกลับบ้าน หอมตาได้ยังไอเด็กใหม่
จงร่วมยินดี
และให้มันเป็นไฟ
ครั้งนี้ มันจะต้องไม่เหมือนเดิม
ผีชีวะสี่
เอาล่ะได้เวลาโกลาหล
ให้เสียงภาคโดยกราฟินไว้